ร่วมพาฑูตเที่ยวโดยโตโยต้า
ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่กุสุมาพาฑูตเที่ยวไทย Diplomat in siam นะคะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เรามาถึงจังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมคะกับพระท่านคริสเตียเนอร์เชราเนอร์บรูเกเนอร์นะคะท่านเป็นเอกอัครราชทูต Swiss ประจำประเทศไทยแหละค่ะและก็ สามีของท่านนะคะก็คือพระท่านคริสตอฟบรูกาโนนะคะท่านเป็นเอกอัครราชทูตเหมือนกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าประจำสาธารณรัฐลาวนะคะกัมพูชาแล้วก็สหภาพพม่าละค่ะส่วนนี้ค่ะลูกสาวนะคะจัสติเนอร์นะคะบูกาโนแล้วก็นี่วินสันค่ะ ท่านตั้งใจมาที่นี่ทีเดียวครับมาพบกับพี่น้องที่จังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่จะลืมไม่ได้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดคุณประทีปจงสืบธรรมละค่ะขอบคุณมากเลยต้อนรับอบอุ่นมากทีเดียว so warm welcome to us all.
Very nice.
Nice.
Yeah, great.
ค่ะ
พณท่านนางคริสติเนอร์ ชราเนอร์ บูเกเนอร์ เอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐ Swiss ประจำประเทศไทยนะคะสำเร็จการศึกษาทางด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยซูริก ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐ Swiss ประจำประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีกรมกฎหมายระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศสมาพันธรัฐ Swiss สำหรับสมาพันธรัฐ Swiss หรือสวิตเซอร์แลนด์ตั้งอยู่กลางทวีปยุโรป ไม่มีทางออกทะเล พื้นที่มากกว่า 70% เป็นเทือกเขา เช่นเทือกเขาแอลป์ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปตามระดับความสูงของพื้นที่ ฤดูหนาวมีฝนตกและหิมะ มีประชากรประมาณ 7,280,000 คน เมืองหลวงชื่อว่ากรุงเบิร์นค่ะ ส่วนภาษาราชการมี 4 ภาษา คือภาษาเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาเลียน โรมัน ประชากรร้อยละ 46 นับถือนิกายโรมันคาทอลิก ร้อยละ 40 นับถือนิกายโปรเตสแตนต์ ส่วนสกุลเงินใช้ฟรัง Swiss ค่ะ การปกครองใช้ระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา แต่มีลักษณะการรวมตัวของรัฐต่างๆ 26 รัฐ อยู่ภายใต้รัฐบาลกลาง เรียกว่าสมาพันธรัฐ สินค้าส่งออกหลักของสวิตเซอร์แลนด์ ได้แก่เครื่องจักรกล อุปกรณ์ไฟฟ้า นาฬิกา และเคมีภัณฑ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงใหม่ที่ทางรายการนำมาเสนอ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงโครงการพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงดำริขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า
ราชทูตตามรอยพ่อหลวง
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้คือช่วงราชทูตตามรอยพ่อหลวงนะคะ ที่เราตั้งชื่อรายการเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามีโครงการอีกมากมายที่พระองค์ท่านดำริไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประชาราษฎร์ได้มีความสุขกันในหลายมุมหลาย ๆ แห่งในประเทศของเรานี้ก็เพราะว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะหนึ่งในนั้นก็คือสถานีเพาะสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดตราดนี่นะคะ ซึ่งเป็นโครงการในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแหละค่ะ
ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดตราดนี้นะคะ เป็นหนึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็นศูนย์เพาะเลี้ยงปลาทะเลหายาก หลากหลายสายพันธุ์ ได้แก่ ปลากระรังหงส์ปลากระรังจุดฟ้า และปลาการ์ตูน โดยการเพาะเลี้ยงและกระตุ้นให้ปลาวางไข่ และผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้ได้ลูกปลาขนาด 1-2 นิ้ว เมื่อได้จำนวนและขนาดที่ต้องการ ก็ปล่อยลงสู่ทะเล และยังเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการ ให้เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปทราบ ความสำคัญของการอนุรักษ์ให้มีพันธุ์ปลาดังกล่าวในทะเลไทย เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำหายากอีกด้วยค่ะ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ท่านทูตและครอบครัว ตื่นเต้นกับความสวยงามของปลาหลากหลายชนิดที่ทางศูนย์เพาะเลี้ยงค่ะ และที่สนใจเป็นพิเศษ เห็นจะเป็นสาหร่ายผักกาดทะเลนี่แหละค่ะ
Now I understand why seaweed is
โอ้ยดีดี ดี นะ
quite expensive because it needs treatment, you have to take out washing, drying, so
right อื ม อื ม
now I understand.
นะฮะ ท่านทูตบอกว่า ตอนนี้เข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมสาหร่ายทะเลถึงได้แพงมีราคาสูง เพราะว่าการดูแลรักษาที่จะให้สะอาดหรือว่านี่ยากเย็นจริง ๆ
น้ำนมข้าวกล้องวีฟิต อิ่มไออุ่นคุณค่าไทย
กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
ธรรมาภิบาล ประสานสามัคคี วิถีพอเพียง กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
โอท็อป Oriental Garden นี่นะคะ เป็นโรงงานแปรรูปผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้ในท้องถิ่น เช่นทุเรียนทอด ทุเรียนกวน สับปะรด สินค้าโอท็อปของที่นี่นะคะ ยังได้รับคัดเลือกเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับ 5 ดาว จากกรมพัฒนาชุมชน พอเดินเข้ามานะคะ แค่เจอขนุน ท่านทูตก็ถึงกับตะลึงเลยละค่ะ
Big size, yes. Oh, show to the camera, show to the camera how big. โอ้โหแต่ละลูก Oh, big size.
และก็เช่นเคยละค่ะ ท่านฑูต ครอบครัวและคุณกุสุมา เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวที่จะทดลองทำดู แต่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าลองทำหรือลองชิมกันแน่ เพราะเห็นทำไปก็แอบกินไป สงสัยจะติดใจในรสชาติขนมไทยซะแล้วกระมังคะ
เนี่ยต้องดูทีมอร่อยไหมคะ How is it? How's the taste is?
อร่อย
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 เอาละค่ะ ไปดูกันดีกว่า ว่าจะยากแค่ไหนกว่าจะมาเป็นสินค้าโอท็อป5ดาวให้รับประทานกันค่ะ
และนี่แหละค่ะ ความภูมิใจนะคุณผู้ชม ความภูมิใจนะคุณผู้ชมค่ะเราอยากให้นักการฑูตทางนี้ได้เห็นนะคะว่ากรรมวิธีของเราก็ทันสมัยน่าดูเลย
เดี๋ยวเราจะไปเทที่ห้องนี้เพื่อที่จะให้เขาได้อากาศ
ค่ะ
มันจะได้
เอาละค่ะคุณผู้ชม นี่คือผลิตภัณฑ์ผลิตจากผลงานของท่านเหล่านี้เองนะคะคุณผู้ชมค่ะ crispy ไหมที่เปิดให้มันกรอบๆเดี๋ยวลองดูสิBetter, better. Let it dry, let it cool down. ขนุนแล้วเดี๋ยวไปดูทุเรียนกันทำไมจะไม่ได้ล่ะ Yes, of course, we're going to see it and we're going to make it, huh? Work it out, huh? Can you do it? Yeah. ชอบทุเรียนคุณผู้ชมคะน้องวินเซนต์ชอบทุเรียนมากเชื่อเปล่า ปกติเราจะเห็นว่าชาวต่างชาติจะไม่ชอบกลิ่นทุเรียนแต่น้องวินเซนต์บอกอร่อยใช่ไหมครับ ไปค่ะ Working so hard, labor work today. <laughs> เออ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  Please place it there, please. Yeah, the crispy one. The crispy. Yeah. Not only look, we want to eat.
Oh, it's delicious. Jackfruit is a little bit sweeter, and durian is, I think, maybe if you add salt or yeah, but I like,
But I'm very surprised, really.
really, I like it.
How could you get, really? The smell doesn't matter to you?
Yeah, I think it's delicious. Really.
เป็นไปได้ยังไงนะคุณผู้ชมค่ะ ปกตินี่ชาว Swiss ชอบทุเรียนนะคะ บอกว่ากลิ่นไม่มีปัญหาเลยอ่ะสบายใจขายได้แล้วเมืองไทย ไป Yes.
Maybe it's because we also eat in Switzerland very tasteful cheese. So maybe we like this taste.
เป็นไปได้คุณผู้ชมคะท่านฑูตบอกว่าเป็นไปได้ว่าที่เราสามารถรับทุเรียนได้โดยไม่รังเกียจกลิ่นนี่ก็เพราะชีสเนี่ยคะเนยแข็งที่ประเทศ Swiss นั่นนะคะเขาก็จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงอ๋อถึงบางอ้อแล้วนะ I know it.
ค่ะคุณผู้ชมคะแหมมากันทั้งทีแล้วนะคะ เราก็อดไม่ได้และให้ท่านฑูตแล้วก็เด็กๆนะคะ ได้ลองทำลองผลิตลองแพ็กเกจดูว่า ขั้นตอนเขาทำกันอย่างไรนั่นเองนะคะ
หลังจากเห็นผลไม้แปรรูปแล้ว ท่านฑูตและครอบครัวยังอยากจะเห็นค่ะว่าสินค้าโอท็อปของไทยจะสดสะอาดปลอดภัยจริงหรือเปล่า เลยบุกไป